สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับเนเน่คนสวยอีกแล้วครับผมตอนเช้าๆครับผม พี่เน่เฮ็ดอีหยังลูก ไหนแม่ ตอนเช้าๆตื่นขึ้นมาหัวหยองๆครับผม เดี๋ยวท่านออกไปใส่อยู่ ออกไปข้างนอกวะ อีหยังอ่านอีหยัง หืม อ่านอีหยังลูก ถ้าหากเธอรู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ ถ้าหากเธอรู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ ถ้าหากเธอรู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ บ่แห้งๆตัว เบ้อเบ้อ คอยพูด ถ้าหากเธอรู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ นี่ จอมดื้อประจำบ้านครับผม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ่านหนังสือเหรอโอ้ย โอ้ย โอ้ยโดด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 เอาโดดโดดโดดเอาโดดโดดโดด โดดโดด เอาโดดเอาโดดโดด โดด เอาโดด
แม่
แม่แม่มาทันมาเอาโดดเร็วโดด เอาโดด อะโดดเก่งเก่งเก่ง อะโดด อะโดด ไปใส่ มากระโดดด้วยกันค่ะ กระโดดกระโดด กระโดดแล้วลูก ตึง ตึงแล้วเอ้ยเอ้ยระวังหน้าโขก หน้าโขกนั่นนะ ถ้าหากเธอรู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักบดใจ ไปแล้ว เก็บเก็บเก็บ นี่ไงกระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์มีตังค์เท่าไหร่คะเปิดดูดิ มีตังค์เท่าไหร่เปิดดูดิ มีตังค์เท่าไหร่ เปิดดูสิคะ เปิดได้ไหม <laughs> ไปหาอะไรอยู่อันนั้นหาสมบัติเหรอ ฮะ สมบัติมีแต่โยนลงไปแหละ อืม ไปหาสมบัติอะไร ขึ้นมา ขึ้นมาลูกขึ้นมา เร็ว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  เฮ้ยคือเจ้าแฮกเด่น ตื่นเช้ามาก็เล่นกับตาหน่อยอยู่จั่งซี้แหละครับผม สัวแม่เพิ่นสิมา มาขึ้นมา แม่ไปหาซื้อกับข้าว มา กินยามมื้อเช้าครับผม ไปหาซื้อกับข้าวเช้า เออคือนะคือนะ แต่คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ถ้าหากเธอรู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ บ่บ่ ถ้าหากเธอรู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ บ่แห้งๆตัว ถ้าหากเธอรู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ No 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 <laughs> ไหน no no เนี่ย เนี่ย no เนี่ย no no มีอะไรวะ โอ้มีเป๋าตังค์ มีตังค์หรือเปล่า เปิดให้พ่อดูดิเจเน่ อุ้ยมีตังค์หรือเปล่าเจเน่ อุ้ยไม่รู้รักกระเป๋าตังค์ เอาตกไปไหนล่ะ ลงไปเอา ลงไปเอา ลงไปเอาเดี๋ยวเพิ่นสิลงวิธีเพิ่น เพิ่นก็ฉลาดของเพิ่นอยู่พี่น้องลงหม้องหั้นก็ได้ ได้ไหม เอามา <laughs> เออเอามา เอามาหนูขึ้นมา ขึ้นมา เออเก่งว่ะ ไม่ลงไปแล้ว ลงไปทำไม ขึ้นมาขึ้นมา หอมแก้มหน่อย หอมแก้มหน่อย พ่อหอมแก้มหน่อย อืม ชื่นใจ เฮ้ย อย่ากด อย่ากด นี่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  ในนี่มีสมบัติข้ามอบให้เจ้า อ่ะ ข้ามอบให้เจ้าแหวนเพชรวงงาม เอ้า แหวนเพชรวงงาม น้องหนู น้องหนู น้องหนูนี่เน่ ข้ามอบให้เจ้า อะไรเข้าปากเจ้า เส้นผมเจ้าเหรอ อ่ะ ข้ามอบให้เจ้าหนึ่ง ไหนพ่อเช็ดให้ ใส่ใส่ใส่ เอ๊ะ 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 อิหยังค่ะ ลิ้นล่ะ อิหยังค่ะลิ้นล่ะ เอ๊ะ แลบลิ้นมั้งนะ เอ๊ะ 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 อิหยัง บ่มีอิหยัง มาหน่อย อ่านหนังสือเหรอ เจ้าเป็นเด็กที่ฉลาดมาก เจ้าอ่านหนังสือได้ เดี๋ยวโตขึ้นเจ้าจะไปโรงเรียนแล้วนะ เจ้าจะไปเรียนที่โรงเรียนอะไรเอ่ย โรงเรียนเสลภูมิเหรอ หรือโรงเรียน บ้านทรายขาว หรือโรงเรียน บ้านดง เจ้าจะไปเรียนโรงเรียนไหน ไปเรียนอนุบาล เตรียมอนุบาล ที่เสเหรอ จักหน่อยกับ จักหน่อยอีกแค่ปีสองปีก็ได้ไปโรงเรียนแล้วตัวนี้พี่น้อง เออเออเออ โอ้ย อ่ะ ไปก่อนพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อืม